ผมรู้อยู่แล้วครับว่าชะตาผมตอนเนี้ยคือมันชิ้นสุดท้ายแน่นอนอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ปัง นี่เป็นไงปลาฉลาม ปัง อุ้ยโอ้โหแดงเถือก โอ้โหลั่นไวมากเยสลั่นโคตรไวอ่ะ ปัง โอ้ย
ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันเนี่ยนะครับทุกคนตอนเนี้ยผมมีเพชรอยู่แค่ศูนย์เพชรนะครับตอนนี้ผมจะมาปั๊มเพชรกับเว็บ ยี่สิบสี่ Store นี่แหละก็คือว่าในเว็บนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือเราสมัคร username ก่อนแต่ถ้าไม่ใครไม่อยากสมัครนะครับเราก็แค่กดล็อกอินด้วย Facebook เท่านั้นเองนะครับผมวิธีเติมเงินมีสามรูปแบบนะมี True Money True Wallet แล้วก็ KBank นะครับวันนี้เนี่ยคือผมจะมาสาธิตวิธีการเติม True Wallet นะครับแล้วก็ดูเบอร์ดูเบอร์เสร็จปุ๊บใส่จำนวนเงินนะครับแล้วก็กดโอนเงินนะครับแล้วเราเช็คชื่อเช็คอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนกดยืนยันนะครับเรา copy เลขอ้างอิงมามาใส่ในช่องนี้เลยนะครับมาใส่ในช่องเลขอ้างอิงเลยนะครับใส่เสร็จปุ๊บยืนยันการทำรายการเรียบร้อยครับทำรายการสำเร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็รวดเร็วมากนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยคือผมจะมาสุ่มเพชร Free Fire นะครับผมเริ่มต้นเพียงแค่สิบเครดิตสิบเครดิตก็คือเงินของเรานั่นเองคือสิบบาทนะครับถ้าดวงดีก็คือแลกเพชรไปถ้าดวงไม่ดีก็อันนี้มันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับมาครับไม่ต้องพูดว่าเพลง เริ่มสุ่มกันเลย โอ้โห สุ่มรอบแรกก็ได้พันแปดร้อยเพชรนะครับทุกคน คิดดูเอา มันอันนี้ผมจะบอกว่าแล้วแต่ดวงด้วยนะครับผมนะมาต่อเลยเหมือนเหมือนจะบั๊กแล้วดูทรงเปิดครั้งแรก เหมือนหลอกให้ได้ใจแล้วก็ห่างหายไปอีกนาน แต่ผมแต่ผมไม่เชื่อว่ามันจะห่างหายไปอีกนานผมคิดว่าดวงผมมาจัดวันเนี้ยผมคิดว่ามันต้องมาอีกคือมันต้องมาอีกมันต้องมาอีกมันต้องมาอีกเป็นไงอีก สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรอะทุกคน เอาดิ แค่สามสิบเครดิตเท่านั้นนะครับ สามรอบหมุนไปสามรอบ ได้มา ห้าพัน กว่าเพชร สุ่มต่อเครดิตยังเหลือคือยังไงที่เหลือกำไรอยู่แล้วแหละ เฮ้ย What the fuck ก็หลังจากที่เราสุ่มเสร็จนะครับเราก็รอเพชรเข้าสักครู่เดียวนะครับผมนะไม่นานคือเพชรเข้าแน่นอนนะครับนี่ครับพอเราพอเรารอสักครู่หนึ่งครับเพชรก็เด้งเข้าตัวเราเลยนะครับผมตอนนี้ผมก็มีเพชร หกพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพชรนะครับทุกคนอืม ไม่ต้องพูดอะไรเยอะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเว็บยี่สิบสี่ Store นะคนดู ไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอ
เอาละครับทุกคนครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอกราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่กับแสนดีอีกเช่นเคยนะครับก็คือว่า วันนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มสกาอันใหม่กันนะครับทุกคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะอ่าถ้าเราถ้าเอาเป็นภาษาผมเลยผมก็จะเรียกว่าสกาเมกาโรดอนนะครับผมนะที่มันเหมือน เอ เค Level แปดนะครับอันนี้ก็อาจจะไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรือสุ่มอะไรเยอะนะเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่าว่าสกาน่ะว่ามันเอ่อมันดีหรือเปล่าที่มันบวกมาว่ามันเพิ่มจริงหรือเปล่านะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะผมนะเดี๋ยวผมจะ ให้ดูก่อนว่าเราต้องเตรียมเพชรเท่าไหร่ถึงเราจะอัพเป็นสกาอันเนี้ยชิ้นสกาชิ้นเนี้ยเป็นเลเวลแปดนะครับผมนะทุกคนครับผมอาจจะเล่นไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพอดีว่าผมเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุกับนิ้วนะครับผมนะผมก็เลยกดปุ่มไม่ค่อยถนัดนะคนดูถ้าผมเล่นแล้วมันตายยังไงหรือไม่ได้ที่หนึ่งก็ต้องขอโทษคนดูด้วยนะครับผมนะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะจำเพชรตอนนี้ผมดีกว่าหนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สองนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบสอง นะแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอ่ออันนี้ผมไม่เอานะครับผมมีแล้วอ่า แล้วแล้วเราจะมาดูกันว่าเราจะใช้เพชรกันไปเท่าไหร่นะครับทุกคนนะครับ ผมรู้อยู่แล้วครับว่าชะตาผมตอนเนี้ยคือมันชิ้นสุดท้ายแน่นอนอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า สุดท้าย นั่นไง ฮะสุดท้ายจริงๆนั่นแหละครับท่านผู้ชม อ่าตอนนี้เราก็เหลืออยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ด หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ เพชรนะครับอันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะเออเอาสกาขึ้นมาใช้ก่อนละกันอ่าถือไว้ก่อนถ้าผมแนะนำนะครับการซื้อในนี้มันไม่คุ้มนะครับผมแนะนำว่าเราไปซื้อในร้านค้าแล้วเป็นกล่องสุ่มดีกว่านะครับผมนะทุกคนนี่ มา ใครมีบัตรส่วนลดก็ใช้ไปนะครับคนดูนะครับมันลดได้หนึ่งร้อยเพชรเลยนะแล้วก็ใช้ไปกดซื้อไปเรื่อยๆ
มันอยู่ที่ประมาณการอัพเดี๋ยวเราไปดูทีเดียวดีกว่าว่ามันต้องใช้เท่าไหร่ถึงจะอัพได้นะครับทุกคน ตอนนี้สกาชิ้นนี้ผมก็มีทั้งตัวหลักแล้วก็ตัวรองเลยนะครับตอนนี้สกาเนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นสกาที่แบบว่าเอาเป็นว่ามันสวยกันเออมันสวยแล้วงดงามแล้ว stat ที่มันบวกมาผมรู้สึกว่ามันดีด้วยนะ
ผมจะสรุปให้ว่ามันต้องใช้ไปเท่าไหร่นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน <coughs> เอ่อขั้นแรกขั้นแรกเอ่อมันต้องเอาเท่าไหร่ขั้นแรก อ่าขั้นแรกสามสิบนะครับผมนะขั้นแรกสามสิบนะคนดูเดี๋ยวผมเอาอีกเครื่องนึงกันอันนี้คือทำเพื่อคนดูเลยนะครับคือคนดูจะได้รู้ไงแบบว่าคนดูต้องเอ่อคนดูต้องเตรียมเท่าไหร่หรือแบบอืมต้องใช้เพชรเท่าไหร่แล้วก็ต้องใช้โทเค็นของในการอัปเกรดเนี่ยมันเท่าไหร่อ่านะครับผมอันนี้สามสิบนะผมเลื่อนไปก่อนหนึ่งรอบ ปึ๊บ อ่านี่คือเลเวลสองนะครับเลเวลสามใช้หกสิบ อ่าเลเวลสาม อ่าเลเวลสี่ใช้ร้อยยี่สิบ ไปเลื่อนไป เลเวลห้าใช้สองร้อยสี่สิบนะครับ อ่าอันนี้ก็คือ option เมื่อกี้คือถ้าใครอยากได้ option สำหรับปืนนี้นะครับก็คืออัพเลเวลห้าพอเราสังหารตัวละครปุ๊บฉลามก็จะขึ้นมาเห็นไหมฉลามก็จะขึ้นมาที่ที่เราสังหารศัตรูไปนะครับผมนะ ขั้นนี้ก็ใช้สี่ร้อยอ่า อีกขั้นหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิด อีกขั้นไอไอขั้นที่เจ็ดอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะอยู่ที่แปดร้อยนะครับแปดร้อยมันจะอยู่ที่แปดร้อยนะ เอ้ยหกร้อย ตอนนี้เราก็ใช้ไปแปดร้อยห้าสิบละแปดร้อยห้าสิบละเดี๋ยวผมก็จะไปสุ่มต่อเมื่อกี้ผมมีเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอดูเช็คแป๊บหนึ่งนะครับผมคิดว่าเราใช้เพชรอีกประมาณสัก สองพัน ถึง สามพัน เพชรก็น่าจะได้แล้วนะครับทุกคน เราพยายามอย่าสุ่มเกินนะครับนะถ้าสุ่มเกินเราจะเอ่อมันจะมันจะเหลือนะครับมันจะทำอะไรไม่ได้นะครับผมนะเพราะมันเป็นอัพชิ้นส่วนอ่านี่ผมเกินมาผมเกินมาแปดสิบแล้วนะคนดูอันนี้ก็บวกไปอีกหกร้อยนะครับอ่าเลื่อนขั้นนี้คือเลเวลตันแล้วครับคือเลเวลเจ็ดนะครับผมนะ อ่า นี่แล้วเราก็จะได้ท่าเต้นมาด้วยเดี๋ยวผมจะใส่ท่าเต้นเลย ก็เราใช้โทเค็นในการอัพไปทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ อันนะครับผมนะส่วนเพชรใช้เพชรไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง เพชรนะครับผมนะรวมทั้งสุ่มปืนแล้วแล้วก็อัพปืนเป็นเลเวลตันเรียบร้อยแล้วนะครับอันดับแรกเลยก็คือเดี๋ยวผมก็จะถอดก่อนแล้วเดี๋ยวผมเอา
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำ
โอเคผมจะเอาท่านี้ออกแล้วก็เอาท่า ฉลามแทน อืม อ่านี่ท่านี้นี่ หล่อเล่ท่อเอ้ยหล่อเท่สิ ไปคนดูเดี๋ยวเราก็จะเอาปืนสกาอันเนี้ยไปลองกันนะคนดูว่ามันจะ มันจะโหดหรือเปล่านะคนดูเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมนะเพราะว่าผมแรงสูงค่อนข้างจับคู่นานนิดนึงนะเดี๋ยวเราไปเจอในเกมนะคนดูครับ อ่าเราก็มารอขึ้นเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนดูโอ๊ย ค่อนข้างเจ็บนิ้วกดไม่ได้ โอ้จะกดยังไงวะเนี่ยปุ่มสำคัญด้วย เดี๋ยวผมก็จะเอ่อกดท่าเต้นให้ดูก่อนแล้วกันนะครับอ่าท่าเต้นก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่เลยท่าเต้นนี่เลย นี่กวักมือด้วย เชื้ออย่างนี้ปึ๊บชาร์จพลังมาถือปืนปึ๊บไขว้ กวักมือ <laughs> นี่โคตรเป๊ะ รู้สึกว่ามันมีเอฟเฟกต์ในการยิงด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะอ่านี่เห็นปะ เห็นไหมมันเหมือนมันเหมือนแบบปากฉลามงับอ่ะฟึบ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 อย่างเงี้ยเป็นสีแดงๆอ่าเราได้ เอ็ม หกสิบ เหมือนจะมีคนตายนะ อ่าผมบอกแล้วเหมือนจะมีคนตายนะครับผมนะทุกคน โอ้ยผมเจ็บนิ้วมากเลยว่ะ อ่าตายสองนะครับคนดูสองคิว นิ่มๆเลยนะ ตอนนี้เราภารกิจของเราก็คือต้องตามหาเจ้าเมกาโลดอนก่อน <coughs> ช่วงนี้ก็โควิดระบาดหนักนะครับใครที่อยู่กรุงเทพก็ดูแลตัวเองกันดีๆด้วยนะครับผมนะดูแลตัวเองกันดีๆนะครับผมนะเรื่องสุขภาพสุขภาพนะครับออกไปไหนก็พกเจลหรือแอลกอฮอล์ล้างมือพกไว้ติดตัวตลอดนะครับพอเราจับอะไร เราจับอะไรนะครับเราจับอะไรเมื่อเราจะไปเซเว่นหรือจับตะกร้าถืออะไรเงี้ยเราก็ควรทาเจลล้างมือนะครับ ทาทุกครั้งนะไม่ว่าจะจับเงินหรือจับอะไรแหละคนดูนะครับเราควรล้างมือตลอด อ่าเจอแล้วครับทุกคนครับสกาครับผมเจอแล้ว ในที่สุด ปืนที่เราตามหา มันก็ได้มาอยู่ในมือเราครอบครองเป็นเจ้าของเรียบร้อย รอบนี้เดี๋ยวเราก็จะฟาร์มเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ผมก็จะไปหาคนละไปหาคนยิงแล้วนะครับผมนะไป test ปืนสักหน่อยละกัน เฮ้ยเหมือนเราเจอคนแล้วครับทุกคน เดี๋ยวขอวิ่งตามหน่อยแล้วกัน เฮ้ย วิ่งอยู่นั่นแหละ ตามไม่ทันเฮ้ย อุ้ย เหมือนเขาสไนนะ ปึ๊บ อ้าวไม่มียาสิท่าฮะดูเอฟเฟกต์พี่ด้วยน้องสกานะเฮ้ยฮ่าฮ่า ฮะบาเลตไม่ช่ำอุ้ย เดี๋ยวขอปัญญานิดนึงนะครับคนดู เขาเล่นเหลี่ยมเอ่อเหลี่ยมบั๊กนะครับเหลี่ยมบังเกอร์เหลี่ยมต้นไม้นะครับเขาเล่นเหลี่ยมบั๊ก โอ้ยหวั่นนั่นน่ะ ตายนะครับคนดูครับสองเอ่อตอนนี้ก็สี่คิวเข้าไปแล้วนะครับคนดูครับบอกเลยว่าเกมนี้ตึงนะครับมีเล่นเหลี่ยมเหลี่ยมต้นไม้เหลี่ยมอะไรด้วยนะเกมนี้ ค่อนข้างตึงนะครับ เฮ้ย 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 โอ้โห ไปซะไวชนะนึกว่าเดอะแฟตให้ตายถูกวะ นี่เป็นไงปลาฉลาม ถ้าใครยังเห็นไม่ชัด เฮ้ยตาก็เอ้ยตัดต่อ slow motion อ่าตอนนี้แล้วก็ห้าคิวไปแล้วนะคนดูนะเมื่อกี้ผมดึงดึงแรงไปหน่อยมันก็เลยเลยหัวนะครับมันก็เลยไม่โดนตั้งแต่เม็ดแรกนะครับ แต่เมื่อกี้ก็แดงเถือกนะไม่มีเอ้ยเอ้าเอ้า ยังมีอีกเหรอครับเนี่ยเอ้ามาอยู่อะไรกันนอกหมอกกันเต็มเลยเนี่ย อุ้ยสองเม็ดแดงเถือกเถือกอีกแล้ว อุ้ย แดงเถือกเห็นไหมผมว่าแล้วมันต้องมีคนอยู่นอกหมอกเอ้ยข้างหน้าเราอีกตัวนึง เอ้าไปเก็บมาทำไมเนี่ย มุมต่ำเสียเปรียบกว่านะครับ แต่เราจะเล่นฉลาดนิดนึงเราจะไปดักเขาตรงนี้ เขายังไม่รู้นะครับว่าเราลงมาตรงนี้นะเขายังไม่รู้เขายังไม่รู้คนดูครับเขายังไม่รู้ อ่าเจาะไปเลยเจาะไปเลยไม่มีใครอยู่แล้วจ้าตรงนั้นนะไม่มีใครอยู่แล้วจ้า เอา surprise motherfucker surprise เอามาอยู่ตรงนี้ได้ไงเอ๊ะจ้าเอ๋เฉยเลยมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยเออ นี่แหละเขาเรียกว่า step เขาเรียกว่า step ฉลาม อุ้ยโอ้โหแดงเถือก โอ้โหลั่นไวมากเยสลั่นโคตรไวอ่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้โหไม่ซื้อไม่ได้ ไม่ซื้อไม่ได้ครับท่านผู้ชมลั่นอย่างไว อ่าสวย เราได้เปรียบกว่านะครับถ้าเราเข้าต้นไม้นี้ได้อ่าสวยครับ ทีนี้เราก็จะเจาะบังเกอร์เขาอย่างเดียวครับเขาจะไม่มีที่เล่นนะครับ เขาดันมาแล้ว ไม่มีบังเกอร์แล้วชิบหายแล้ว อุ้ยเจ็บ นี่เอาสกาชาร์จเลยในที่สุดผมก็เอาที่หนึ่งให้คนดูไว้ได้ครับนี่แอคปึ๊บ อ้าวก็มาดิครับ ก็มาดิ ฮะก็มาดิฮะก็มาดิฮะ ว่าจะเอาลูกซองชาร์จแล้วแต่แบบ <laughs> คือมันก๊อตเกิน โอเคครับในที่สุดผมก็สามารถอ่าเอาที่หนึ่งแม่คนดูได้นะนะตอนนี้แต้มผมก็อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับอยู่ rank Grand นะครับนะเกมนี้ก็เป็นตาแรกของวันบวกขึ้นมาสามสิบนะครับฆ่าไปทั้งหมดสิบตัว damage สองพันเก้าร้อยห้า นะครับผมนะที่ผมยิงมาผมรู้สึกว่า skin ตัวเนี้ยรู้สึกว่ามันดีมากนะมันผมคิดว่ามันดีที่สุดแล้วในสำหรับสกานะไม่ว่าจะค่า stat หรือแบบเอ่อเรื่องความสวยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ดูใหญ่เกินอะไรประมาณนี้นะครับนะก็โอเคครับคนดูก็ไปพิจารณาเองแล้วกันนะครับก็ผมเอ่อเล่นให้ดูได้แค่นี้นะครับพอดีว่าเจ็บนิ้วด้วยเล่นก็เลยเล่นไม่ได้เต็มที่นะครับก็ถ้าเล่นไม่ถูกใจไงก็ขอโทษด้วยนะผมนะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมนะคนดูครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย